สวัสดีครับ วันนี้ผม C4 นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรเว็บ MVP-ZONE กันครับ ก่อนอื่นผมก็จะล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนครับ ผมจะล็อกอินด้วยบัญชี Facebook นะ พอเราทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเติมเงินเข้าภายในเว็บนะครับ กดมาที่หน้าเติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางให้เราเลือกเติมเงินนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับ เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับ พอเราโอนเสร็จแล้วให้เอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ กดยืนยันครับ
Okay.
เงินก็จะเข้าภายในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมจะมาลองสุ่มของภายในเว็บกันนะครับ ส่วนผมวันนี้ผมจะมาสุ่มเป็นเพชร Free Fire นะ นี่เลยครับ สุ่มครั้งละ10เครดิตนะครับ ถูกมากๆเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มแล้วนะครับ ครั้งที่1ครั้งที่1ได้ไหม โอ้ยไม่ได้อะ ไม่เป็นไร ลองอีกรอบ ครั้งที่2ครับ ครั้งที่2มา เฮ้ย172เพชร มาว่ะ มาว่ะ เริ่มมาละ ครั้งที่3โอ้ ครั้งที่3ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ครั้งที่4ครั้งที่4ไป ครั้งที่4เฮ้ย 3,000 เพชร โอ้โห โคตรคุ้ม เดี๋ยวเราจะมาดูของรางวัลที่เราได้กันนะครับ นี่เลยครับ ก็จะเป็นบัตรกาลีน่านะครับ ให้เราเอาไปเติมในหน้าเว็บนะครับ นี่เลย นี่เพชรเข้าจริงๆนะครับ นี่เป็นไง เดี๋ยวลองอีกใบหนึ่งครับ นี่เติมเข้าไปแล้ว โอ้โห เพชรเข้าในเกมจริงๆนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ เว็บ MVP-ZONE นะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟร์เมืองไทยครับนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาปักธงฟรีสไตล์เหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ผมมาพิเศษหน่อยก็คือ ผมจะแต่งตัวแบบกลางๆอ่ะวันนี้ผมไม่แต่งไก่มากนะก็คือใส่ชุดขั้นที่แบบเราเติมขั้นไปไว้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับบวกกับแบบถ่ายแรงแกนได้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคนที่เจอเราจะมีท่าทีเป็นอย่างไรครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็จะมีเรื่องจะมาบอกเพื่อนๆกันนะครับวันที่12ของเอ้ยวันที่23ของเดือนนี้ดิเดือนธันวาคมนี้นะครับใกล้จะรีแรงแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นแรงก็สามารถจ้างทีมงานของเราปั๊มแรงได้นะครับรับปั๊มแรงต้นซีซั่นด้วยนะครับดันขึ้นแกนต้นซีซั่น1วันจบนะครับ อย่าลืมถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาจองคิวกันก่อนนะครับ
Okay.
โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงผมไปกับน้องผมอะ2คน นี่ครับน้องผมอีกคนนึงก็เป็นคาเคนคนดีคนเดิม ก็ให้ใส่ชุดขั้นมาทั้ง2คนเลยนะครับแล้วก็ปิดแรงไว้แต่ไอตัวเนี้ย เลเวลมันเยอะไปหน่อย77แต่ของผมเนี่ยเลเวลมันค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ หาคนที่แบบ เป็นเหยื่อเราอะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพูดมากไปแล้ว กดเลยดีกว่า <laughs> ไปครับ ไม่มีผู้หญิงเลย
มี
ไหนอะไม่นี่ไง
ยังไม่เข้านี่มาแล้วนี่
โหแรงแดง4 v 4ด้วย2คนข้างหน้า เฮ้ยมีคนมาย่อให้ก่อนเลย เอสุด ท่านโชคีกับ เทียวท้อเหรอ พี่ครับ <laughs> พี่ครับ พี่ครับ จ้า <laughs>
เฮ้ยพี่โฟผมโดนเมิน
ข้างบนนั่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผู้หญิงข้างบน เนี่ยเสื้อขาวเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยหนีผมใหญ่เลยเนี่ย
เฮ้ยตื้อตื้อ ตื้อเท่านั้นที่ของโลก คนเล่น เออตื้อตื้อก่อน มีหัวใจไหม
มีพี่
เอาเอาก่อนเลย เออ วันนี้เราไม่ได้มาแบบไก่ไก่ล้วนนะเรามาแบบ พอดีเอ้า เรามาแบบพอดีพอดีนะ เรามาแบบไม่ได้เติมหนัก โดนเมินจริงว่ะเช่น
จริงพี่อันนี้
เอาเอเคมาก่อนกันดิเอเคมาก่อนกันเลยอันดับแรก เบาๆไปก่อน เออ นั่นแหละ วิ่งวิ่งไปข้างหน้าดิวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ปักธงเลย วิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ปักธงเลยเออนั่นแหละ
ข้างหน้า ข้างล่างเหรอ
นี่นี่นี่ข้างหน้าเนี่ยวิ่งมาข้างหน้าเขาเนี่ย ปักต่อหน้า เออเลย <laughs> เอเคมังกร เฮ้ยตบมือตบมือมา ปัง จีบเขาไหมดิจีบเขาไหมดิให้หัวใจเขา เห็น เออ เป็นไง ย่อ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  เอ๊ะ เราย่อแล้วเอ้า
อ๋อ
<coughs> เขาก็ไม่สนใจอยู่ดี เจ๊มานี่ดิเคนเอาไหมปักหลังเนี่ย
Keep watching. Love it when they do it to the boy, need options.
มาปักข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวปักพร้อมกัน
Whole team mobbing, whole team mobbing.
หนึ่งสอง
When I come around, got the whole thing wobbing, wobbing, wobbing.
สาม
When I come around, got the whole thing wobbing,
กดเอเคมังกรพร้อมกัน
wobbing, wobbing. Let me know you down and I hit it up.
ไป
Tell me who you love.
<laughs> โอ้ไปเลือดพร้อมเลย
Tell me who you love. All my homegirls think I'm getting groupie love. All the dirty chicks looking for the movie love.
ยังไม่พอยังไม่ พอยังเมาอยู่ยังเมาอยู่
They think I'm famous, I don't even got a tour bus. You and lust, talking like it's just the two of us. Holding up the line, you like what that got to do with us?
ตบมือ
Nada, but holla if you wanna. I'm under these girls, they act like Madonna.
ตรงเขา เราที่
I gotta get in and get out, disappear like Tada. Hop out the whip like what that with my brothers.
Do it like I said I would, inch by inch.
เดี๋ยวพี่ย่อให้ความว่างนี้
I've been stacking up X's like pitch by pitch. Live life pinch by pinch.
ให้ ใจกัน
Not supposed to be here. Told some old girls that I would. They said be real. Now it's jumping, I ain't even have my leap year yet.
โห โดน ไอ้นี่แบบโดนเมิน
Expect the truth, we the premier set.
นะ
We been low key squatting, chose keep watching.
โดนเมินนี่โดน เมินจริงๆอ่ะ
Love it when they do it to the boy, need options.
โดน เมินแบบ
Whole team mobbing, whole team mobbing.
โดนก็คือโดน
When I come around, got the whole thing wobbing, wobbing,
เฮ้ยย่อให้ อยู่นี่ไง เข้าสมการ
Come around, got the whole thing wobbing,
ให้เข้าใจแล้วกัน
wobbing,
ก่อนไป
wobbing. Let me know you down and I hit it up. Tell me who you love.
นี่เขาย่อให้ละไป ข้างในวงพี่เห็นคนหนึ่งข้างในวง
คนนี้ย่อเดี๋ยวผมไปหาอีกคนหนึ่งก่อน
โคตรท้อ
อืมดูเหมือนคนนี้เขาจะหนีเหมือนกันนะ
เขากดท่านี้ให้อีกละ เจอท่าฟรีก่อน
อืมเขาหนีผม นี่เสื้อฟ้าเนี่ยพี่
ใช่เหรอ
เห็นไหมเนี่ย เขากระดึบหนีผมเนี่ย
<laughs> เกิด เตะบอลเตะบอล พี่ว่าคราวนี้เรามาปักพร้อมกันดีกว่าวะถึงจะเฟี้ยว
ได้
ตามตามตาม หยุดยังหยุดแล้วหยุดแล้วไปละ ไปละ หัวเราะหัวเราะ เอามาอยู่กับคนนี้เฉยเลย ชื่ออะไรท่านหญิงนี่เหรอใช่ไหม
นี่แหละนี่แหละ
เคนปักตรงนี้เลยมานี่มานี่มานี่
เขาเมินเรา
เดี๋ยวพี่ให้สัญญาณนะ ไป ไป <laughs> ต่อไปต่อ
ก่อนเลยพี่คนนั้นก่อนเลย
เล็งบอลคนนี้
นี่ผมคนนี้ดีกว่า
ยังอุ้ยมีคนถ่ายแรงแดง <laughs> อดัมมันปลอมตัวแล้วมันถ่ายแรงแดงอะ
เฮ้ย
ให้ผมเหรอ
เขาหนีผมว่ะ
ให้ผมเหรอ
เฮ้ยพี่โฟคนนี้หนีผมเสื้อดำ
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก ตามตามตามต่อเลยตามต่อเลยเก้น ยูมิจังแคนชินจังนะครับ เลเวล53 <laughs> เขาโดดไม่ได้เองโดดได้ พี่บ้างดิ
จริง อ่ะพี่ลองบ้าง
หยุดละหยุดละ
Nope.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> มันแย่งซีนพี่อ่ะ
มีคนมาแย่งซีนมาดิเคน ยอมไม่ได้อย่างเงี้ย หนึ่ง ไป เอเคมาก่อน ไป <laughs> แล้ว
นี่ไง
นี่ไง
แล้ว นี่ไง
นี่ไง ฮ่าฮ่า
เอาขำ
ฮ่า
<laughs> ไม่มีอะไรจะพูดนะพี่มันอะ
เอาไปแล้ว คนนี้ต่อ เหยื่อเราอยู่นี่เหยื่อเราอยู่นี่
เฮ้ยใครแอดมา
เอ๊ะเขาไม่หนีแล้วนี่ไงเขาไม่หนีแล้ว
เห็นไหม
มีใจให้ผมยัง ให้ผมยัง <laughs> คำถามเดิม พี่เจ มีใจให้ผมยัง ดูเขาตอบว่าไง คนแอดมาด้วย ไม่ต้องการครับ กดท่าทอดิเคนกดท่าทอดิ
ไม่มีพี่ไม่ได้เอามา
อ้าวจบละไม่เป็นไร
ใครเนี่ยแฟนฟ้าเนี่ยแอดมารัวๆเลย
ไปแล้วนะ แฟนฟ้าที่แอดมารัวๆเลย ข้างหลังเหรอ CS2 level 72ข้างหลังมีผู้หญิงอีกคนนึง ป่ะ เอ้าแค่ยิงสะบัดอีกแล้วนี่ หาหน้าสะบัด
ใช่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 แค่นี้สวัสดี
สองคนเลยไหมเนี่ยแต่งตัวเหมือนกัน ไม่ได้มาด้วยกัน ข้างหลังบ้างดิเคน พี่เห็นคนเนี้ย
เขาย่อให้
ไปละ มีหรือเปล่า อะไรแจกวงแจกวาร์ป แบ็คลิสอะคนนั้นจีบอยู่ แทรกเออ <laughs> สเต็ปมุด นั่นแหละนั่นแหละ เข้าสมการเลยอย่างเงี้ย หมุนก่อนกันเดี๋ยวตามไปด้วย
มี
มีเฮ้ย ชื่อเฟซเหรอ
ใช่
ชื่อเฟซเหรอ ขอบคุณนะ บอกมันขอบคุณนะ
เฮ้ย เขาด่าพี่
ขอบคุณนะ
คนนี้บอกว่าเสือกไอเวน
เห็นอยู่เห็นอยู่ เฮ้ยหัวเราะใส่วะเคนปาดคอดิ ปาดคอดิเคน โอ้โหโห
อุ้ย โอ้โห
โอ้โห เคน ไป หาแรงหาแรง ไอเคมังกรสวยไม่ต้องนัดหมายไม่ต้องนัดหมาย ปาดคออ่อนเอ้ย ทรงน่าจะเหวอทรงเนี้ย <laughs> คิดว่ามีคนเดียวเหรอ ใช่
อ๋อ แค่ท่าเอเค
อ๋อแค่ไหน ถ้าแจกถ้าแจกถ้าแจกเราก็มีนะ อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว พี่ เราเอาผู้หญิงไว้เราไม่ได้เอาผู้ชาย
อ๋อแล้วทำไมผู้ชายเขายืนค้างอย่างนั้นน่ะ
หัวเราะ
ขำ
พี่เห็น เสือกอะไรนี่แหละแล้วพี่ก็พิมพ์เมื่อกี้เนี่ยพี่เห็นอยู่
ใช่ใช่
เธอชอบไหม เขาจะบอกว่าเธอแอคเกินไปเราไม่ชอบ
พิมพ์ใหม่พี่มีคนพิมพ์ตัดเมื่อกี้นี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เธอชอบไหม
ไม่ชอบแรงสูงเขาบอก
อ๋อ
แต่เรามีปักธงนะพิมพ์ไปสิ
แต่เรามี ปัก ธงนะ แต่เรามี โอ้
เราชอบแรงโก
มีแฟนยังครับ มีแฟนยังครับ <laughs> แย่งซีนแย่งซีน ไอ้ไอ้นี่ทำไมมันไม่ค่อยสู้เราเลย จากทีแรก skill ปากมาเต็ม
มันไม่มีอะไรจะพูดไงพี่
เดี๋ยวปล่อยให้เขาจีบกันเดี๋ยวผมมานี้เขานี่มากไปละ <laughs> นี่ย่อให้อยู่ <laughs> จากทีแรก skill ปากมาเต็มไปเถอะ
มีลูกแล้ว
เอ้า
โอ้ย
ไปเถอะ
รออะไรแล้วพี่
<laughs> เขาบอกมีลูกแล้วเหรอ
ใช่พี่
ไปบอกเขาว่าเรารักเด็กนะ ครับก่อน เรารักเด็กนะ <laughs> เขาว่าไง ไปดีกว่าเขาได้ว่าไง
ลูกขาดพ่อ
โอ้โห โอ้โห ไอ้นิวโนวันเนี่ยเขาบอกกระจอกอ่ะ อีกสักรอบไม่ขึ้น
จัดไป
เฮ้ย
Fucking hitters turn them into corpses, so sore from ripping on these vocal cords.
ไป
They like swords cut deep as my words are born. I'm upset, cause ain't nobody heard of us yet. A few mil with the first man bet, and we ain't never ever gonna forget. I fill my time with blood and sweat. This shit worth it.
ไป
Y'all give a man purpose. Y'all make a man kill it when I'm performing these verses.
ปาดคอดิ ปาดคอดิ
It'd be a disservice if this music never surfaced to the top of this circus.
เกินหน้าเกินตาเกินหน้าเกินตา
All this time
เพื่อเธอไง เพื่อเธอไง เพื่อเธอไง
ตีไก่ใช้ด้วย
เออสวย ไอ้ยอ
ปัญญาอ่อน โอ้โห
ไอคนปัญญาแข็ง ดูชื่อนะ
อ้าว
นิวโนหนึ่ง วันเดียวเจอสองช็อตเลยเป็นไงห้องเดียว มีคนแบบ มีคนมาปากดีไทยสองคนเลย
เฮ้ย
โอ้โห บอกไปดิแต้มเท่าไหร่ เช่น เขาว่าเองวะ
8,500 ครับ
เขาว่าเองวะ <laughs> ไอตัวนี้8,500จริงๆนะครับตัวเนี้ย เขาว่าเองวะเคนยอมไม่ได้ ตีไก่ใส่ดิ
ไหน
หลอกให้รับแอดมาวะเนี่ย
จริง
<laughs>
<laughs>
เอาเข้ามาดูไหม
ได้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 
รับยัง
เดี๋ยวบอกเขาดิ
ดูไหม
เข้ามาดู
น่าจะไปกล้าสบตาเราอะ <laughs> ดูจาก skill ปากละ แอดยัง
เขาไม่ add มาแล้ว add ไปไม่ก็ไม่ติด ไม่รับ
ไปเหอะ
สมเพศโอ้โห
สมเพชโหไปเหอะไปเหอะตีไก่ก่อนก่อนไป
ไป ตีไกลก่อนโอเค <laughs>
<laughs> ไม่ไหว จะมีคนมาไหมเอ่ย สองคน กูอีสปอร์ตนูมี add มาเลยเขารับเอ้ยเขานี้อยู่
นี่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  นี่พี่ลองคนนี้ก่อน
น่ารักห้องนี้
เขาย่อให้ไหม
ย่อให้ทุกคนเลย ให้หัวใจก่อน
หนูมี add มา
นี่ไงหนูโสดโอ้ผู้หญิงเยอะจังวะ
นี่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 ข้างหลังข้างหลังกระทะแตงโม
โอ้โหมีแต่ผู้หญิงเลย เขาชื่อ
เขาย่ออยู่พี่
เยอะมีแต่ผู้หญิง เรียกรวมแล้วมาทำคลิปทีเดียวไหม
คนนี้เขาบอกให้รับ add หน่อย ได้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 
มานี่เรามาปักธงตรงนี้มานี่เนี่ย เห็น ไป เข้ามารวม โอเคมา ก่อนปิดคลิปแล้วเร็วเร็วเร็ว มารวมเร็ว แหมมารวมมารวม <laughs> เรียกคนมารวม สีโฟ
ซีโฟ <laughs> รู้ด้วย
รู้แน่ รู้แน่ขนาดออกจากแคนแล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะ โอเคเดี๋ยวปิดคลิปไปด้วยภาพนี้ละกัน ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นแรงก็ตอนนี้ก็ใกล้รีแรงแล้วนะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับสำหรับวันนี้ C4 กับคาราเคน FF ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้ามาขอสวยๆก่อน ปิดคลิป ไป ถ่ายแรงก่อน นี่ โอเคครับ ไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคน